สวัสดีค่ะ พบกับเดือนและ DuEasy นะคะ วันนี้เดือนจะชวนมาทำยำขนมจีนกันค่ะ เมนูนี้นอกจากจะทำไปทานที่บ้านก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นแพ็คขายก็ได้นะคะ ทำไม่ยากค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ ผสมนะคะก็จะมีขนมจีนประมาณ หนึ่งถึงสอง จับนะคะ อันนี้เป็นปลาทูทอดแล้วนะคะ ประมาณครึ่งตัว น้ำมะนาว สาม ช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าต้มสุก เดี๋ยวนี้มันมีเป็นแบบขวด แบบที่เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ตัดออกได้นะคะ อันนี้น้ำตาล หนึ่ง ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูป่น พริกขี้หนูหั่นซอยแบบ แบบนี้นะคะ อ่า แล้วแต่ชอบค่ะ ตามชอบ ผักชีฝรั่งหั่นซอยตามชอบ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ตามชอบ แล้วก็พริกป่น มาดูวิธีการทำกันค่ะ เราจะใส่ส่วนผสมของเหลวไปก่อนนะคะ ก็คือพวกน้ำปลา น้ำปลาร้าต้มสุก แล้วก็น้ำมะนาวและน้ำตาลนะคะ ตรงนี้คนให้เข้ากันค่ะ มะนาวก็ตามชอบนะคะ ถ้าคนไหนชอบเปรี้ยวมากก็สามารถเพิ่มได้จากสูตรค่ะ แล้วคนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายนะคะ ใส่พริกขี้หนูซอยลงไปนะคะ แล้วแต่ชอบ ถ้าชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มได้ แล้วก็ใส่ขนมจีนลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใส่ออปชั่นนะคะ ก็คือเป็นถั่วฝักยาว ผักชีฝรั่งนะคะ ถ้าชอบใส่ข้าวคั่วหรือว่ามีข้าวคั่วก็สามารถใส่ให้มีกลิ่นหอมเพิ่มได้นะคะ ถ้ายังไม่เผ็ดพอก็ใส่พริกป่น แต่ถ้าชิมรสแล้วมันเผ็ดแล้วก็ไม่ต้องใส่นะคะ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็ฉีกปลาทูค่ะ คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักใส่จานพร้อมรับประทานค่ะ ยำขนมจีนปลาทู แซบเวอร์นะคะ จานนี้ ด้วยกันไหมคะ ขนมจีน ยำขนมจีนค่ะ อันนี้ทำไว้เผื่อเป็นไอเดียสำหรับคนที่จะทำขายนะคะ เราก็เอากล่องนะคะ ใส่ขนมจีน แล้วก็ปลาทูโปะหน้า รองด้วยผักสลัดเล็กน้อยนะคะ ให้มันสวยงาม แล้วก็ผักต่างๆ พริก แล้วก็แยกใส่ถุง หรือว่าเป็นกล่องเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ไป อาจจะจัด จัดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีกล่องใหญ่นะคะ ทำให้ดูเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็น้ำน้ำยำขนมจีนเราก็แยกถุงไว้นะคะ แบบนี้ แล้วก็อาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปิด ปิดฝา ถ้ามีกล่องใหญ่กว่านี้ก็จะน่ากินใช่ไหมคะ นี่แบบนี้นะคะ ขายแพ็คหนึ่งสำหรับหนึ่งอิ่มก็ประมาณ สามสิบบาทได้นะคะ เพราะว่าปลาทูตัวหนึ่งก็ตกประมาณ สิบห้า บาทแล้วนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ เป็นแนวทางหารายได้จากสิ่งที่ง่ายๆค่ะ ถูกใจฝากกดติดตามช่อง DuEasy ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ